มาลกกามือแรกพี่น้อง แนวพันธุ์ข้าวจากไทยป้าจะเป็นมันงาม อืมพี่น้องเบิ่ง ต้นเลี้ยวงามคือเม็ดเลยเนาะคือตอนเป็นเม็ดเลยแบบเลี้ยวงามอหลีมื้อนี้ก็สิมาลกกามือแรกแล้วก็สิเอาไปแซมหน้าเนาะพี่น้อง เบิ่งฝนมื้อนี้หามืดครึ้มตั้งแต่มื้อเช้า พอเบิ่งในสภาพอากาศพันว่าฝน สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะพี่น้อง คันว่าฝนตกนี่เฮาสิลกไว้ดำเลย แต่ว่าคันฝนบ่ตก สิบเปอร์เซ็นต์ นี่เฮาก็คือสิลกแต่พอแซมเนาะพี่น้อง หาบ่อนนั่งก่อน โอ้ยผู้ใดเฮ็ดข้าวหักเนาะ ผู้ใดเนาะ ผมนี่แหละครับ พ่อพี่น้องตัวหน้าต่อตาเลยลูกอย่าไปเหยียบ สบายดีและสวัสดีเด้อพี่น้องมื้อนี้ก็มาลกกา อังเปาก็ได้โอ้ยมันบ่แม่นธงลาวินเดอร์ได้ลูกเอ้ย โอ้ยแม่สิลกกาอย่าเหยียบลูกมันหักหมดแล้วนะ ใส่สมมือก่อนอังเปาก็จักแม่นดุพี่น้องเอ้ยดุ เพิ่นไปลงน้ำทงนาแต่เช้า แบบมันบ่คือแนวข้าวเฮาตะกี้น้องเนาะตะกี้แนวข้าวเฮาเฮาหว่านนะหว่านก้านะใบมันจะบ่ได้เป็นแบบเรียวๆแบบนี้พี่น้องใบมันจะใหญ่ๆนะน้องเนาะแต่อันนี้ค่ะแบบ งามพี่น้องแปลกตาขนาดเลย บทที่สูงๆนี่แบบนี้ก็งามแห้งเขาสิมาลกเลย น้องโตเกียวกะว่าสิพากันลกกามื้อนี้ลกกาให้เบิดเลยหั่นนะแล้วมื้ออื่นละดำว่าซั่น ถ้าเบิ่งเด้อมื้อนี้ สภาพอากาศสิเป๊ะบ่พี่น้อง โอ้ยสีมือลูกได้นี่ เฮ็ดข้าวล้มนี่ อืม ฝนน่ะบ่ตกจักมื้อแล้วก็น้อง สองสามมื้อเนาะ ขอให้ฝนตกมื้อฝนตกพาพี่น้องเอ้ยน้ำจนท่วมเข้าเนาะน้ำจนท่วม บัด ฝนบ่ตกจนขอให้ตก เพราะว่า คือหน้าดินทรายเนาะ มันน้ำท่วมอยู่แต่ว่ามันแห้งไวพี่น้องคือ เอฟ ซี บางคนเพิ่นคอมเมนต์แหละเพิ่นว่ามันแห้งไวเนาะหน้าดินทรายนะแม่นความเพิ่นพี่น้อง มันจะบ่ท่วมขังเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นก็เป็นห่วงนะเพิ่นบอกให้ปล่อยนาปล่อยน้ำในนาข้าวเพิ่นว่าโอ้ยเฮ็ดไปซั่นนะลูกเอ้ย อายเพิ่นแน่ลูก ว้าโทษพี่น้องนักขุดประจำปีมาแล้วลูก ฟังแม่ในลูกเอ้ย ฟังแม่ในลูกโอ้ยอย่าเฮ็ดแนวนี้ลูกอายคนในลูกเอ้ย อาย เอฟ ซี เพิ่นได้ลูก อือจะแม่นอีสัง อาบน้ำให้กะให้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 พี่น้องอังเปานะบัดอาบเองนะบ่ให้นี่หึเป็นอะไรสวัสดีครับสวัสดีครับหันดิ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 ป้าขี้ดื้อไปเมื่อเมื่อเมื่อเอาเมื่อเลย อย่างเมื่อไป ไว้ไว้ต้องมาคุด ป้าดพี่น้อง เมื่อเฮือนกับน้องน้อยเมื่อเอากระต้าผัดว่าเอาพี่สั่งมาอันน่ะเอามาทำงานบ่ลูกเป่าพี่เป่าอันนี้ ลูกอันนี้ เอาหยังมาน่ะลูก ผมเอามาเอามามาลินนะครับผมมาลินในทงนานี่ครับผมมาวินาลินครับคนช่วยบ่ให้ลงนาครับ
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง ลกกานะจ๊ะ เอฟ ซี สิถามเนาะบ่อ้ายไปใส่เด้คือบ่มาลกกาซอย
บ่อาย
บ่อ้ายนะโตเกียว
ฮะ
เพิ่นไปเฮ็ดพาสปอร์ตได้พี่น้องเอ้ย ไปตั้งแต่เมื่อวานป่านนี้พอได้มาเพิ่นยังบ่ได้มาส่งเลยพี่น้อง
แม่นเขาจะมาฮับ โอ้เฮ็ดพาสปอร์ตเบิดเวนเบิดคืนเลย
โทรหาเพิ่นแล้วตอนนั้นเมื่อคืนนี้
บ่
บอกอ้ายเอ้ยอยู่ไสเด้ โอ้ยมื้ออื่นเช้าจากเมื่อเพิ่นว่า เอาแล้วแล้วแต่พี่น้องเอ้ยตามใจไผมัน
เขาเจ้าฮับเฮ็ดพาสปอร์ตนั่นแหละพี่น้องในบ้านนี่แหละ
แม่น
เจ้ามาฮับ
โตเกียวลกเทื่อละสองต้นนี่บ่ขาดอ่ะ
แม่น เพราะว่ามันบ่มีน้ำมันก็เลยอยากขาดนะพี่น้องก็เลยแบบลกเทื่อหน่อย
แต่ว่า เป็นกีบคักขนาดพี่น้องเลย
แบบมันสูงค่ะนะ
สูงเรียวเนาะ
สูงครับ อืม คันสิอันเปรียบใส่คนกะ สูงขาวยาวอลาด
โตเกียวลงมากันสิเว้าเลยค่ะ
<laughs> บ่
อืม
<laughs> คำใดที่น้องโตเกียวเว้านั้นน้องน้อยอะเว้าตามกันตลอดพี่น้อง แบบคิดเหมือนกันหั้นนะคันสิเว้าแล้วก็ได้
ใช่แล้ว
อันเห็นอังเปาอันโดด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 กะโอ้ยคือกระต่ายเลยว่ะ
อืม
พี่น้องเว้าคือกันเลย
เห็น ในคลิปก็มีเลยเด้
<laughs>
ว่าเฮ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 าเว้าอย่างเกาะ
อังเอียง
คลิปเออเนาะเออคลิปเขาเปียกหมดเลยนะ
อืม
อย่างสักอย่างนี้แหละว่าคือกันเลย มาเด้อพ่อแม่พี่น้องมาลกกาซอย โตเกียวเนี่ย
จะได้ว่าบ่สวดได้พี่น้อง
อืม โตเกียวคันสิว่าเครื่องศอกกับบ่แม่นเลยได้
บอกเลยศอกอีก
เลยศอกอีก
อืมยาวกว่าศอกอีกเนาะ
อืมงามงามพี่น้องเลย คนก็ขอให้งามคือเขานี่ล่ะ
ถ้าเบิ่งเม็ดเด้อพี่น้องเด้ อยามเกี่ยวข้าวพุ่นล่ะ
หรือว่าเขากินข้าวนี่แล้วเขาสิงามขึ้นโตเกียว
อืม
หล่อขึ้นสวยขึ้น รู้ไหม ต้นเลี้ยวต้นอ่อนคัก ว้าว สุดยอดเลยพี่น้อง แล้วสิพาไปแซมน้ำกันพี่น้องเลย
แซมหน้าหวานหั่นแหละพี่น้องคันฝนตกก็สิลกไว้ดำเลยมื้ออื่นสิได้ดำนาว่าซั่นเพราะว่าฝนมันคือกลายไปมัน
แม่
สิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่งหั้นนะ
โอ้ยบ่มาดอกคนว่าอยู่นี่ ไปทางทางอื่นก่อนวะ
บ่พอมาดอกว่าบ่อายไปเฮ็ดบัตรยังบ่มา
เห็นแล้ว
บ่มีคนดำว่าซั่น ไปทางอื่นก่อนบ่อายมาจังตกเนาะพี่น้อง <laughs> อ่ะคือแดดสิออกแล้วโน่
แม่น ปกตินี่เราต้องได้หว่านปุ๋ยลงก่อนได้ ถ้าเพิ่นมีน้ำอะนะพี่น้อง ให้ฮากเพิ่นขึ้นมากินปุ๋ยแล้วเราก็ลกง่ายเนาะ
แม่น
อันนี้มันบ่มีน้ำเราก็จักสิหว่านแนวใด
สิบ่ได้ขอฝนบ่พี่น้องเอ้ย
ขอได้ไดน้อ
เต้น
เต้นบ่
เต้นขอฝน
เพิ่น เพิ่นสิมาเบิ่งอยู่บ่โตเกียว
<laughs>
เบิ่งพี่น้อง โอ้ กายศอกอีก ต้นเรียวยาว คือเรามัดเนาะ แล้วเราก็สิตัดเขตนี้ออก แล้วเราก็สิดำบัดนี้ โอ้คักๆเป็นกีบ
ลกไว้บ่ได้พี่น้องเอ้ยมันบ่มีน้ำลกไปเทื่อละต้นสองต้นพี่น้องเพราะว่าขี้ดินมันจังบ่ติดนี่ มันจะได้ไม่ติดหลาย
ตกลงจะพูดภาษาอะไรเนี่ย
ไทยปนลาวไง ขนาดหลานก็มีแต่คนไทยพี่น้องเอ้ยบ่มีหลานคนลาวจักคน น้องเพชรน้องขวัญเขาน้องมิวเป็นคนไทยเบิดพี่น้องเอ้ยหลานก็ได้
บ่ได้เขียวเลยเนาะปลายเพิ่นเนาะ โอ้เออบ่บ่ได้เหลือง
เสมอ
บ่ได้เขียวว่าซั่น
คักเนาะ ว่าดำก็คือสิม่วนอยู่พี่น้องเอ้ยคันดำนานี่
ม่วนแล้วเปิดเพลงเต้นไปนำ ว้าวพี่น้องสะออนเด้ ยามลมพัดมาไวๆ
ใบ อืม ลมวอยวอย
ฝนก็คือสิบ๊ายบายเราแล้วล่ะตอนนี้เนาะ
ว้าตัวไหลไปพุ่นล่ะผู้ทางน้ำมืด
อืม แม่นแม่นแม่น
ยืนใจลอยคิดฮอดผู้ใดเอาเข้าไปแซมหน้าก่อนพี่น้อง <laughs> อังเปาเอ้ยจะเป็นดื้อจะเป็นมากอิสระเนอะลูกไปไปว้าพี่น้องมาเบิ่งว่างนี่บ่อนที่เฮาสิมาแซมนี่พี่น้องเบิ่งบ่อนที่มันเป็นแบบบ่มีข้าวนี่แหละ แซมลงไปเลยนี่ ถอดสบมือก่อนอันดับแรกอันดับที่สองถอดหมวกแล้วก็หนีบผมขึ้นก่อน หลายขั้นตอนเลยเนาะ ผมมันสิจุ่มน้ำเลยพี่น้องเอาใส่คือเก่าวันผู้น้องลงก่อนหมู่แล้ว ลงก่อนแล้วผู้โว้ยเอาไม่ลูกเข้านี่ลงไปแซมหาไว้ไว้ นี่ เอามาแล้วก็สิเด็ดปลายออกก่อนได้พี่น้อง จมต่ำจมต่ำอยู่ นี่พี่น้องเด็ดอันนี้ออกก่อน เด็ดปลายข้าวออก สิเอามีดตัดก็ได้เนาะ มาวันนี้มาแซมกันเลย เหมือนแบบดำนานั่นแหละพี่น้องเลย อันนี้เป็น นาหว่านเนาะพี่น้อง มันเป็นเวิ้งเวิ้งนี่น่าจะเป็นนกกินนะน้อง
แม่นแล้ว อ่อนอยู่บนตะเกียว
ก็พอได้อยู่แต่ก็ไม่ถึงอ่อน โอ้หนุ่งเกือบเกือบซ้ำกันเลย แซมลงไปนะซ้ำต้นข้าวที่มันใหญ่แล้ว
เวลาคนซุกจะซุกพร้อมกันเลยเนาะ
แมน แบบคล้ายๆว่าทดลองดำนา
เพื่อฮอดดำหน้าจริงนะ
ปวดขาแน่นอน
ปวดขาปวดเอว
ปวดเบิดกระโตนี่พี่น้องเลยดำนาน่ะ อันนี้ถือว่าวอร์มเนาะ วอร์มวอร์ม เออทางในนี่อ่อนเลยโน่ ทางแคมมันบ่อ่อนไปไหนเขาปักลงได้ นักสำรวจน้ำนะคะ <laughs> เอาหน้าจุ่มลงอีกโน่งครับเอาอันเอียงบุฮู เป้ามาพี่ดุมาพี่ เป้ามาพี่
แดดสิออกแล้วพี่น้องเอ้ย สมกับว่า ฝนสิบเปอร์เซ็นต์น่ะหลีเนาะ กรมอุตุนี่ว่าเป็นตลาดอีหลีเลย
เป๊ะเนาะ
เป๊ะมาก
โอ้ทางในอ่อนเลยโหน่งพักขนาดคือดำนาเลย ปอหญ้าเลยดิ บริเวณเข้าเลยดิ น้องคือตัวต้นข้าวเลยค่ะ
สายลับ
ป้าทุ สายลับได้นี่นะ แฝงตัวมาเป๊ะเลยคือเลย ไปมาทางกลางพี่น้อง นี่
พี่น้องถ้าบ่เบิ่งดีๆเนี่ยบ่ได้ฮู้ได้ต้นหญ้านี่ สายลับเนาะเบิ่งนี่ สายลับแฝงตู่มา อันนี้ต้นเข่าอันนี้นี่ต้นหญ้า แต่มันเป็นรกเข่า เพิ่นจะออกแบบสีม่วงๆนิดนึง ต้นหญ้า
แยกกระบอก
ลกหญ้าไปพร้อม แม่นหมด ต้นนี้แฝงตัวบ่เนียนพี่น้องนี่ นี่ อันนี้ พร้อมแตกโกไปว่า รีบตัวเกียว
อืม
รีบโตรีบเป็นหมากรีบเกี่ยว
อ่าลูกกบ มีลูกกบด้วย คันมีน้ำแบบนี้ค่ะ มีลูกกบแล้วก็สิมีกบให้เฮาไว้ใส่เบ็ดอะพี่น้อง
แม่น
มันเป็นนาให้ใหญ่มันมีน้ำ กบสามารถอาศัยอยู่ได้ โอ้ยจะเป็น energy หลายเนาะ จะเป็นพลังหลาย <laughs> อังเปา บ่เมื่อยเลย
เฮาไปเอาก้ามารอบสองพี่น้องไปลกก้ามาเป็นตะกร้าที่สองแล้วเนาะ แดนเวิ้งว้างตัวเกียวอะ อ้าว พากันลงไป ดำพี่น้องเอ้ย ข้าวเช้ายังบ่ได้พากันกินได้พี่น้องลงมาเฮ็ดเวียกซะก่อน
มามาพี่น้อง เอ่อวอร์มวอร์มวอร์มดำหน้าค่ะสิว่าแล้วกันเนาะ
แมนแมนแมน บ่ได้เจ็บแอวเลยได้นี่
ตอนนี้ค่ะบ่เจ็บ แบบว่ามันเฮาวอร์มวอร์มวอร์มแบบ ไว้ดำแท้ๆค่ะนะ
แม่นแล้ว
อันนี้ก็ซ้ำมาดำค่ะแหละ ลงมาเร็วลูก พ่อนะครับผมพ่อนะครับผมเมื่อยแล้วครับโอ้โหโต บ่ลงได้บาดนี้เป็นเมื่อยนะ
ใครเนี่ยแต่ดินยังอ่อนพี่น้องเอ้ย
แม่น
อยู่จะได้ได้น้ำให้นี่ บ่ไหลไปใส่เลย เดแดดออกพอดี ตอนนี้เป็นเวลาแปดโมงครึ่งพี่น้อง มาอย่างน้อเน็บอยู่น้อ เสียม
เอาไว้เสียหญ้า
เสียมไว้ลกหญ้า โอเค
เอาไว้ซักลงแบบดินแข็ง
โอเค หน้าทั้งข้างเฮานี่ก็พากันลกก้าไว้ได้พี่น้องมื้อนี้ค่ะ
ถ้าฝนตกมาคือได้ดามเบิดเลยนาแถวนี้ รอแต่ผลแบบนี้นะพี่น้องรอฝนตก
แม่น แม่นแล้ว
ก้านี่คือได้ที่แล้ว
สิได้ฟังเพลงน้ำเพิ่นอยู่เนาะปีนี้เนาะ ลกก้าพร้อมกันอีก ปัดหน้าภาคนั้นของเฮานะพี่น้องบ่ได้มีน้ำจักหยด หน้าภาคนี้มันน้ำเต็ม เพราะว่าเพิ่นปรับบ่เท่ากันนะพี่น้อง
ทางนี้ต่ำกว่าทางนั้นสูงเนี่ย
แม่น ที่จริงเพิ่นต้องดันขึ้นอีกให้มันแบบ ให้มันแบบเป็นหลุมหน่อยหนึ่งเนาะวังนะ
น้ำบ่อยู่เลยค่ะนะ เนาะ
แม่นน้ำบ่อยู่
มันโนน แบบนี้นี่พอดี บ่เอาอันเพียงกว่านี้เนาะบ่ต้องลุกกว่านี้
แม่นแม่น
ว้าวมาแล้วเนาะนี่แหละครับผมมาแล้วครับแล้วเรามาครับ ยังหิวข้าวนะครับ
โอ้ยเมื่อยน้ำเด้
แม่ครับเมื่อยบ่เนี่ยครับ โอ้ยยังเมื่อยตื่นลูก
ไปไป พี่น้องเบิ่งความแตกต่างระหว่างนาไห่นี้ที่มีน้ำ ตัดภาพมาที่นาไห่นี้บ่มีน้ำจัก จักหยดว่างนี้ มีแต่ว่างพุ้น แต่ก็งามอยู่ได้พี่น้องบ่อนี้เนาะนี่ ไป พากันไปหากินข้าวกินน้ำก็พี่น้องเผื่อแซมแล้วนะเก้าโมง เก้าโมงเช้า ได้แซมทุกวันพี่น้องเอ้ยบาทนี้
เดี๋ยวผมจะ ร้องเพลงให้ฟังครับ ให้หายเหนื่อยนะคะแม่ครับ งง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 ูที่มาเข้าฟันหนูให้งูได้ยินเสียง โอ้ย
ให้เมื่อยกว่าเก่าอีก
เมื่อยก็เก่าด้วย ไปไปเมื่อ โอ้ยกินข้าวกินน้ำ
ไปไปไป ยังสิได้มาลกหญ้าอีกพี่น้องสมมุติว่าเฮาแซมนาแล้วเรียบร้อยนี่เฮาต้องได้มาลกหญ้าอีก หญ้ากำลังขึ้นเลยโอ้ยสายลับหลายพี่น้องเอ้ย เป่าเป่าเอามาลูก ลูก ลูก เอามา <laughs> เป่า เออสิเมื่ออยู่แล้วลูกเอามา เอามา เอามา เอามาเร็ว เอามาเร็ว
พี่น้องสำหรับคลิปนี้ฝากพ่อแม่พี่น้องเด้อกดไลค์กดติดตามกดแชร์และที่สำคัญบ่กดข้ามโฆษณาเนาะพี่น้องพบพอกันใหม่คลิปหน้าเด้อสบายดี บ๊ายบาย